ชาวลัคนาราศีกุมเป็นช่วงที่คุณจะมีโชคจากเครือข่ายจากสังคม หรือจากมิตรภาพนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตากันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีนะคะ เข้าตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน ปี 66 โคจรอยู่ราศีเมษไป1 เดือน 1 ปีนะคะ ก็ส่งผลให้ชาวราศีกุมนั้นมีโอกาสดีๆในด้านของเครือข่ายนะคะ การติดต่อการ connection หรือว่าการเข้าสังคมรวมไปถึงเพื่อนฝูงมิตรภาพด้วยเช่นกันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสที่จะอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ๆ ได้กัลยาณมิตรใหม่ๆ เพื่อนใหม่ รวมไปถึง ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อการสื่อสารหรือว่า ไปการเข้าสังคมกับคนหมู่มากเนี่ย คุณจะมี เครดิตมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น หรือว่าได้รับการยอมรับคุณรวมไปถึงคุณจะมีโอกาสดีๆนะคะ ในเรื่องของ การเข้าสังคมหรือการสมาคมตรงนี้ด้วยเช่นกัน ดวงชะตายังบอกอีกว่าคุณมีโอกาสที่จะทำงานร่วมกับคนที่เก่ง หรือ ทำงานร่วมกับคนที่เป็นบัณฑิตก็ได้นะ มีมิตรภาพบางคนเนี่ยเขาเก่งมาก เขาประสบความสำเร็จ คุณมีโอกาสที่จะได้ทำความรู้จักกับเขาด้วยเช่นกันนะคะ มีโอกาสเจอมิตรภาพที่ดี มิตรภาพที่คบหากันแล้วเนี่ย หรือพูดคุยกันแล้ว หรืออยู่ใกล้กันแล้ว เขาสามารถที่จะ มีแนวทาง หรือมีพลังงานบวกๆทำให้เรา เดินไปตามเป้าหมายของเราได้นะคะ เรียกได้ว่าถ้ามีมิตรภาพที่ดี มีเพื่อนที่ดีเนี่ยก็ถือว่ามีชัย ไปกว่าครึ่งอย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ สภาพแวดล้อมดีเพื่อนฝูงดี การเข้าสังคมดีเนี่ย ก็มีโอกาสที่ทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสดีๆด้วยเช่นกัน เพราะว่าดวงบอกว่ามันจะมีโชคเกี่ยวกับ มิตรภาพเกี่ยวกับเพื่อนเกี่ยวกับสังคมเกิดขึ้นด้วยนะคะ ส่วนท่านไหนที่มีเพื่อนไม่ดี เพื่อนที่แย่เพื่อนที่อิจฉาริษยาต้องบอกว่า เขาจะกลับมาเป็นมิตร หรือไม่เช่นนั้นเขาก็จะอยู่ห่างจากเราเอง ห่างหายจากเราไปเองอย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกัน ต่อมาดวงยังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีกุมนะคะ ช่วงนี้เนี่ยคุณจะสังคมมากขึ้น จะมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ออกงานบ่อยหรือเข้ากับคนได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่อีกแง่มุมหนึ่งในข้อดี ก็มีสิ่งที่มันเป็นสิ่งด้านลบก็คือว่าควรเลือกคบคน มันจะมีเพื่อนบางคนเข้ามา ฉกฉวยผลประโยชน์คุณ นะคะ อย่าเพิ่งไว้ใจเพื่อนบางคน ให้มันง่ายเกินไป รวมไปถึงคุณจะมีเพื่อนเที่ยวมาก เพื่อนเที่ยวเพื่อนกินด้วยเช่นกัน แต่เพื่อนดีก็มีนะแต่มีน้อย รวมไปถึงเพื่อนที่แบบไม่ดี เช่นเพื่อนกินเพื่อนเที่ยว เพื่อนที่แบบ สำมะเลเทเมา หรือเพื่อนที่แบบ ชักชวนเราไปในสิ่งที่มันไม่ดีมันมีโอกาสมีเยอะกว่านะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวัง พยายามที่จะ นำตัวเองไปสู่ สังคมที่ดี กัลยาณมิตรที่ดีนะคะแต่ดวงชะตาใดๆก็ตามจะเข้าใกล้คนเก่งทำงานกับคนเก่ง เรียนรู้อะไรกับคนที่เก่งคนที่เป็นบัณฑิตคนที่เป็นนักปราชญ์อยู่แล้วนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าในเรื่องของการเงินการทอง คุณมีโอกาสที่จะหาเงินได้มากจากการติดต่อสื่อสารนะคะ หรือท่านใดที่ทำอาชีพเกี่ยวกับการเดินทางเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีสิ่งดีหรือมีช่องทางในการหาเงินหาทองได้เพิ่มขึ้นหรือท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการพูด การประชาสัมพันธ์งานเกี่ยวกับการค้าการขายก็สามารถทำเงินได้มากมีช่องทางรายได้เพิ่มอื่นๆเพิ่มเข้ามาด้วยเช่นกัน ดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีกุมเนี่ยนะคะการเงินการทองเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะ ได้รับ ในเรื่องของเงินทองจากเพื่อนฝูงมีเพื่อนฝูงบางคนแนะนำช่องทางการทำมาหากินเพิ่มให้กับคุณหรือมีเพื่อนบางคนมาสนับสนุนในเรื่องของการเงินการทองหรือเพื่อนบางคนแนะนำในเรื่องของการสร้างเงิน คือเขาชี้แนะหรือเขาเป็นที่ปรึกษาว่า เขาทำ ธุรกิจตัวนี้หรือทำแบบนี้แล้วเขาได้เงินเพิ่มคุณมีโอกาสที่จะมีเพื่อนในลักษณะนั้นคือมีเพื่อนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลหรือมีเพื่อนที่คอยแนะนำในด้านของการเงินการทองในการสร้างอาชีพใหม่หรือว่าสร้างรายได้ในช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้นมีโอกาสมีความโชคดีจากเพื่อนด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าตัวคุณเนี่ยมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับคนเก่งทำงานกับคนเก่งร่วมกับคนเก่งด้วยเช่นกัน ดวงยังบอกอีกว่าท่านที่มีลูกมีหลาน มีโอกาสมีปัญหากับลูกกับหลานลูกหลานเจ็บป่วย มีเรื่องให้ขัดแย้งกับลูกกับหลานเกิดขึ้นส่วนท่านใดที่มีลูกน้องบริวาร ลูกน้องบริวารนำความเดือดร้อนมาให้ ลูกน้องบริวารลาออกลูกน้องไม่ดีลูกน้องนินทาเราเสียหายด้วยเช่นกัน หรือท่านใดที่มีคู่ ท่านใดที่มีสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็มีโอกาสเจ็บป่วยหรือเสียเงินไปกับสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะดวงโชมาในลักษณะนี้ ต่อมาดวงจะบอกอีกว่าถ้าเป็นในด้านของงานเนี่ยนะคะดาวการงานเนี่ยดวงมีโอกาสที่จะมี การต่อยอดการพัฒนาหรือมีการบุกเบิกอะไรใหม่ๆทางการงานเรียกได้ว่าคุณจะมีหัวคิดในการทำงานหัวคิดในการพัฒนางานแล้วก็หัวคิดในการ ที่จะริเริ่มอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับงานเกิดขึ้นมีโอกาสได้งานใหม่จ็อบใหม่โปรเจกต์ใหม่ทางการงานภาระความรับผิดชอบใหม่ๆเกิดขึ้นหรือมีโอกาสดีๆทางการงานให้คุณได้ทดลองหรือให้คุณได้ทำอย่างนี้ด้วยเช่นกัน เรียกได้ว่าเรื่องงานก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วก็ในเรื่องของเพื่อนเนี่ยก็ถือว่าดีด้วยนะคะเพราะจะมีลาภผลจากสังคมมีลาภผลจากสังคมเครือข่ายเข้ามาด้วยเช่นกันแต่เพื่อนที่ไม่ดีใดๆแล้วเนี่ยเขาจะกลับมาเป็นมิตรเรารวมไปถึง ก็จะมีเหตุให้ห่างหายจากเราไปเองนะคะ ในเรื่องงานเนี่ยท่านใดที่มีความมุ่งมั่นมีเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยมีโอกาสที่จะทำตามสิ่งที่เราตั้งไว้หรือว่าตามเป้าหมายของเราได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีด้วยนะคะ ต่อมาดวงยังบอกอีกว่าเรื่องความรักคนโสดมีโอกาสเจอใครบางคนจากสายงานเดียวกันเช่นมีเพื่อนมาชอบหรือมีใครที่ทำงานในสายงานในเครืองานเดียวกันเนี่ยเข้ามาชอบมาจีบคุณนะคะส่วนคนมีคู่เนี่ยก็จะแปลว่า ในช่วงที่คุณกับคู่เนี่ยจะมีความการคบหากันแบบเพื่อนมากกว่าแฟนคุณกับคู่เนี่ย ความรักยังคงมีความแนบแน่นแน่นแฟ้นในความสัมพันธ์มีอะไรยังช่วยเหลือให้ยังให้การช่วยเหลือ เกื้อกูลกันนะคะหรือถ้ามันมีปัญหาใดจริงๆก็จะสามารถปรับความเข้าใจได้ในที่สุดนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะดวงชะตาเนี่ยก็มีในด้านมีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดีนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจบูชาดวงตัวเองอยากมีชีวิตที่ดีนะคะหรือว่า อยากมีสิ่งดีเข้ามาเนี่ยก็ดิฉันก็มียันนะคะเป็นยันเสริมดวงชะตายันอุ้มดวงชะตาเนี่ยแหละนะคะการหลักการเขียนเนี่ยก็เป็นการใช้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิด คำนวณหาจุดลัคนาเมื่อหาจุดลัคนาแล้วก็จะ หาฤกษ์ด้วยนะมีการหาฤกษ์ชั้นสูงหรือฤกษ์ที่ดีกว่าดวงชะตาเรานะคะเอามาเขียนในยันนี้ยันตัวนี้เป็นยันเขียนด้วยลายมือไม่ใช่งานปริ้นนะคะแล้วก็รวมไปถึง ยันตัวนี้เป็นยันสายพุทธคุณล้วนๆนะคะก็จะมีอักขระโบราณต่างๆซึ่ง การเขียนดวงชะตาไว้ในตัวยันเนี่ยก็มีมานานนะคะตั้งแต่สมัยกษัตริย์สมัยอะไรที่เขาลบเนี่ยมันมีมานานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ยันตัวนี้เสริมดวงทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินความรักนะคะแล้วก็ท่านใดสนใจติดต่อมาที่ ID Line nunyuwadee ได้นะคะรวมไปถึงท่านใดที่อยากดูดวงก็สามารถแอดไลน์มาได้ด้วยเช่นกันเป็นการดูดวงโดยใช้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของคุณ ทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยแล้วก็บวกกับเลข7ตัวด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ